สวัสดีครับพี่น้อง ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว นี่ครับ ครึ่งทางแล้วครับนี่ครับจอด กินเขานะครับ เจ๊นกเนื้อสดนะครับ ไก่ย่างครับว่า มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ทีมงานเรา โอ้ โอ้ไก่ย่างมาหอมมากเลยว่ะ เอา ว่า ไม่มีแต่ขาเนี่ย เนี่ยมีแต่คอครับ เนี่ยมันเป็นไงเนาะ ไอ้กูโยยิงเขาเตี๋ย กู เอามีเขาสั่งไป เอามาสั่งดิ ไก่เท่าไรแม่ไก่ ไก่ลอยเศร้าอ่ะแม่ เอาเอฟซีแม่เอฟซีลอยเศร้าอะไรตีเอฟซี นะ
มาจองกล้องเนาะไม่ผ่านเนาะ
เอฟซีกับลอยเศร้าอะไรต้นแม่
แล่นมาหมอกออกเลยละเปิดมาก็เลยปาบปาบปาบ
เนี่ย
อันนี้แล้ว
มาจองกล้องเนาะ
มันเป่าแทรกนะมันเป่าจิ๊กจิ๊กจิ๊กได้นะ บอกมึงเชื่อแล้วเชื่อแล้วเนี่ยมันเชื่อแล้ว
เชื่อยัง กูก็คิดเอาถามมาแค่แล้วว่า กล้องมีแต่นั้นว่ามีมาก็แอบใส่มันแล้วแต่ยัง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 มา
พูดอะไรเนี่ยตั้งแต่เงียบนะ
แต่ก็บอกเอาให้เรา เอาโอ้ ไม่ได้กินน้ำน้ำใยแต่เสาแต่ว่า
โอ้มันอยู่ ทางพี่มันมันเลี้ยวก้อนมาแม่นเด้อ
น้ำข้นน้ำข้น นี่นี่นี่เอานี่ใส่มันดังเป็นโซดาก่อน
มันมาทางพุ่นอาจสามารถกับพนมไพรเด้ฮอดก่อน
อยู่ได้ไง มันมันสมบ่
เออ
เนี่ยขอสุวรรณตอนนั้น
เจ้าก็เรียนเขาสุวรรณตัวแยกสุวรรณไปเลยโกบันมัน
บ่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 มันสิหวาน บ่หวานเลยดีบ่ ฮะ บ่มีน้ำตาล
เรียนเขาสุวรรณ
เดี๋ยวพี่น้อง
หวานหรอผมเราโทษ
มาขายเมียเอา บ่ค่อยหิวอะไรหรอกแม่แต่ว่าเฝ้าๆ <coughs> ว่าเป็นหยังหันซ่าได้ไรว่าเป็นหยังครับให้อภัย เออ ถ้าให้ได้ไรว่าเป็นหยังให้อภัยได้
มีเม็ดบุญ
นะครับ
อันนั้นมีเม็ดบุญ
เอาตัวที่หมดดิ
ว่ามันมีเม็ดวุ่นไหม
เอาง่ายไงทั้งเดียว
สูตรสูตรมือว่านเลยสูตรมือว่านสูตรมือว่านเลยครับ สูตรมือว่าน มาด่ามาด่า
อ้าว
อยู่บ่
เห็นเลยยัง
ไอ้นะ
ขวดน้ำอ่ะ
เห็นแล้ว
ทำไมทิ้งมั่วซั่วจัง
บ่ได้ทิ้งผมเอาไปวางไว้หันกับไอ้ หมองไอ้
อ่า
หมองสาดนอนไหม
อ่า
วันนี้มันหลุดออก
อ๋อ
โอ้ย
ครับทีมงานเราครับนี่ครับทีมงาน แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ อันนี้อันนี้รูปเหรียญครับอันนั้นรูปล้อ อันนี้ล็อกเก็ตนี่ครับเนี่ย จอดกินเขาครับพักรถ ทั้งวันหนึ่งครับเดินมาเดินทางมากครึ่งทางแล้วครับ ถึงครึ่งทางแล้วอันนี้ก็สิบโมงครึ่ง พอปกติว่าบ่ายสองครับบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ บ่ายสองบ่ายสามก็จะฮอดแล้วครับพี่น้อง จอดพักกินเขาครับ ไม่ว่าจะไปกินลาบกินก้อยกับมีแต่ขาควาพี่น้องเอ้ย อะ นี่ไหมเอาไปกินเนี่ยไหม
ครับก็มี
ไม่หรอ โอ้ยพักรถครับพี่น้องพักรถพักรถกินเขา ตอนนี้เราถึง ปตทครับ ก่อนที่ฮอดก่อนที่เขาพยัคฆ์ครับ มานำกันสี่คันครับ สี่คัน เดี๋ยวสร้างยังไม่ใช่กุ้ง สร้างยัง บรรยากาศ
ว่าอย่าดมก่อนกินกินเลยว่า ตั้งที่มือใส่ คืออะไรก็มาลง
เติมบ่เติมบ่ เติมบ่เติมบ้างไหมบ่
เติมมาเติมมา
ฮะ เอาขวดมาให้เติมให้
เติมมาเติมมาเติมมา
เติมว่าเติมน้ำวะเติมให้ เอาครับพี่น้อง อาม่าเหน็ดเหนื่อยไม่ล้านะครับนี่ครับรังนกสดๆนะครับอ่ะคิดว่ารังนกวะ ต้องท่านสกัดอยู่ บำรุงร่างกาย
โอ้ไม่หอดแอร์วะ
ฮะ
นกเขา เอาพี่เขาพี่เขาพี่
ว่า ฮะ
เลือกเนี่ย
<coughs> เอาไม่ว่านกเขาพี่น้อง
เอากับเอากระจ้างกับเอาไปเอา
ว่าโอ้นกเขาหมอบเป็น อันนี้ห้างนกเขาท่านนี่ห้างมันยังเนี่ย อ่าฟังหนึ่งนกจอกฟังหนึ่งนกเขาบอลำกันล่ะ บุกขั้วเลยครับ
มาพี่มาพี่
เอา
ผู้ใดเอาของกะเพราของมาเลยเอาเลยลูกมา
อันสร้างก้อนหมูพันไหนดิเมีย
อันไหน
ให้เกี่ยวผมอ่ะ
ได้แล้วครับ
บักท่องได้ไหมบัก
เพราะว่าเขาดิ
บักท่องบักท่องเอาพ่อบ่พ่อมาผมกินหลายก็ยังนี่
บ่อันนี้กะเพรา
อืม
กะเพรามาเอาเลยลูกกะเพราอ่ะ
อืมโอ้ขอบคุณครับนี่ครับพี่น้อง
กะเพราไข่ดาวผู้ใดจะเอากะเพรามาเอาอีกลูก
นี่เนี่ยเจ้าเจ้ามันส่งเราออกไปน้ำเนี่ย
เอาอยากกินก็เอาไป
เดี๋ยว
อิ่มหมดนี่
เอออิ่ม
ยันบ่หมดว่ะหมอนี่
เบิร์ดนี่เบิร์ดยังเบิร์ด
ถามเออบอกมอนนี่พูดหน่อยดิ
เออ
เออ
เบิร์ดซ้ำนี่เบิร์ด
เออไม่กินหลายหลายนี่แม่พูดหน่อยท่านน่ะไม่กินเขาทีละกล้องคุณ อ่าพี่น้อง ข้าวไข่เจียวนะครับ เอา
เริ่มมาแล้ว หน้าร้านเนี่ย หน้าป้อมบอลว่า แม่แม่
คุณนะยังไม่เอาอีกมันช่องไหวไหมไม่เอาอีก โอ้พี่น้อง เขาครับเอาสำหรับคลิปนี้ กินเขากินน้ำมั้งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง